ชบานอนบ่หลับนะคะ เมื่อยบัดนี้มาฮอดห้องแล้วชบาก็เลยนอนนะคะ นอนหัวแต่ตื่นนะคะคุณพ่อแม่ พอดีตื่นขึ้นมาก็มีแนวทางมาฝากนะคะ มีอ่าของปู่สุเมียของปู่ห้าเก้าสี่เนาะส่งมาให้นะคะ ตอนนี้ของปู่ห้าเก้าสี่ชบาทายทำไปแล้วนะคะ อันนี้เป็นช่องทางในการติดตามชบานะคะ ใน YouTube ชบาพารวย แล้วก็ อ่าอีกช่องหนึ่ง YouTube กับ ภูผาชาแนลนะคะ ใน Facebook ในเพจนะคะ จะเป็นชบาพารวยแฟนเพจ และก็ชบาเลดี้รถบรรทุกเนาะอ่ะติดตามชบาได้ทุกช่องทางเด้อนะคะ จะได้บ่พลาดโอกาสเห็นคลิปกัน อ่ะจวดจาดกันเนาะคุณพ่อคุณแม่ เอ่อเดี๋ยวชบาให้นะคะ เดี๋ยวให้เบิ่งก่อนว่าปล่อยไปจากสำนักแล้วนะคะ อันนี้เป็นแนวทางตัวเลขของปู่ห้าเก้าสี่สำหรับชุดบนพุทธฉบับเพิ่งท้ายทำเสร็จไปเมื่อกี้หั่นล่ะคุณพ่อคุณแม่ นะคะเพื่อบางคนบ่เห็นในคลิปของปู่ก็มาเบิ่งในคลิปนี้ก็ได้เพราะว่าช่วงนี้ตัวเลขมันบ่ทันหลายก็ได้โชว์ให้กันเบิ่งอยู่นะคะ แล้วก็ อ่าของน้องเมย่านะคะ ของน้องเมย่าเป็นล่างอย่างเดียว นะคะ อ่ะของน้องเป็นล่างอย่างเดียวเด้อ นะคะ ให้เล่นชุดคัดเด้อน้องให้เล่นชุดคัดนะคะ เพราะว่าน้องคัดมาแล้ว อ่ะแล้วก็อันนี้ของตาจันสำหรับเลขวิ่งบนแม่นๆนะคะ มาที่ห้ากับหกเนาะ แล้วก็ อันนี้จะเป็นของซองพิจิตรนะคะสำหรับบนมาห้ากับแปดแต่ละสำนักที่ฉบาโชว์ไปอยู่ในตอนนี้นี่ คือเขาถูกสำนักเด้อคุณพ่อคุณแม่นะคะ คือเขาถูกสำนักเนาะ แล้วก็ อ่าซองห้าพันบนจากบางบอนมาห้ากับสี่นะ แล้วก็ ล่างของปู่ธุดงค์มาสามกับสี่นะคะ แล้วก็ของปู่ห้าเก้าสี่ค่ะ ของปู่ห้าเก้าสี่นะคะ อันนี้เป็นซองห้าหมื่นล่างค่ะมาสามกับสี่ อันนี้เป็นเลขดับนะคะ ดับตัวตรงบนล่างของน้องเมย่านะคะ แล้วก็ ของ ซองนครพนมล่างค่ะ วิ่งแปดกับเก้านะคะ แล้วก็ อันนี้เป็นดับตัวตรงล่างของเซียนวิสรุตค่ะ อ่านะคะจวดจัดนี่เนาะคุณบอกแม่เนาะ อ่ะนะคะนี่แหละเป็นสำนักที่ชบาได้มาแล้วนะคะลงให้ทุกคนไปเรียบร้อยแล้วนะคะเนาะบางคนบ่ทันละเห็นกันสิได้เห็นกันไหมนะคะ อ่ะของปูซุ่มเงียบอันนี้นะคะของปูซุ่มเงียบสำหรับชุดล่างก่อนเด้อ นะคะเอาชุดล่างไปก่อนเพราะว่าปูส่งชุดล่างมาให้ฉบาก่อน สำหรับชุดบน รอก่อนนะคะชุดที่แตกสองสี่สี่สองเดี๋ยวให้ค่าปูคำนวณแล้วเดี๋ยวปูก็ส่งไม่ฉบานะคะ เดี๋ยวรอติดตามเนาะ งวดหนึ่งสิงหาคม หกแปด อันนี้เป็นล่างอย่างเดียว อากาศเมื่อนี้อ่า อากาศดีค่ะคุณพ่อแม่ จังว่าฉบานอนหลับโดนโดนก็บ่โดนดอกค่ะฉบามาฮอดห้องแต่เช้าพู้นก็มาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำซักผ้านะคะ นอนว่าบ่ายโมงนะคะนอนบ่ายโมงกว่าๆนะคะก็ตื่นมาสี่โมงแลงเนาะ อากาศเย็นอยู่ค่ะเพราะว่ามันครึ้มนะคะบ่มีแดดมันก็เลยนอนได้โดนแหน่จักหน่อยก็หลายชั่วโมงอยู่เนาะ ก็ประมาณ สามชั่วโมงได้นะคะ อ่าปูบ่มีเลขวิ่งให้เนาะมีแต่ชุดวินนะคะชุดวินนี่ก็คือชุดเอามาจับใส่กันเนาะทุกคน ชุดวินคือ สี่ ห้า เก้าศูนย์นะคะ สี่ห้า สี่เก้า สี่ศูนย์ ห้าสี่ ห้าเก้า ห้าศูนย์แล้วก็ เก้าศูนย์นะคะอันนี้คืออ่าปูจับใส่กัน นะคะบางคนก็สิเอิ้นชุดวินบางคนก็สิเอิ้นมาครบนะคะเอิ้นได้ทั้งสองแบบเนาะแต่ก็เลขที่ไม่มาด้วยกันค่ะ คือเลขดับมาละ เลขที่ไม่มาด้วยกันนะคะอันนี้จะเป็นบนล่างเด้อทุกคน หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งค่ะ อ่าวันนี้ลงวันที่ ลงวันที่ยี่สิบเด้อมื้อนี้ อ่าลงวันที่ยี่สิบนะคะ อ่ะตัวเน้นเด้อค่ะทุกคนค่ะ อ่าตัวเน้นนะคะ ปูเน้นไปที่ สี่ห้า สี่เก้า ห้าสี่ ห้าเก้าเน้นให้สี่หางค่ะทุกคนค่ะ อ่ะเน้นให้สี่หาง อันนี้คือเลขที่บ่มาน้ำกันบ่ออกบนล่างนะคะ คู่นี้จังได้กับบ่มาน้ำกันนะคะหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งอย่าซื้อเสียดายตังค์ นะคะ รอบที่แล้วก็เก้าสามสามเก้าเนาะอย่าซื้อเสียดายตังค์ไม่มานะคะ แต่ว่าเลขสูตรสูตรดับหนึ่งตัวนี่ของปูกะดับอยู่ประหยัดต้นทุนได้ดีมากเนาะเอาอยู่ทุกรอบเลยนะคะ เอฟ ซี ผู้ใดติดตามก็ได้นะคะ อันนี้ปีหกแปดว่าละผาดอยู่เด้เนาะ ปูกะสูตรนี้ก็ดับมาหลายปีแล้วเด้ค่ะตั้งแต่ฉบาติดตามปูสูตรนี้ โอ้ดับดีค่ะ เนาะอ่ะพิจารณาเบิ่งแนวทางมีเข้ามีหลุดเนาะทุกคนใส่ดุลพินิจในการรับชมเดี๋ยวคลิปหน้าฉบาดูก่อนนะคะ เดี๋ยวไปเช็คเบิ่งไลน์ก่อนว่ามีสำนักใดส่งมาให้ฉบาแน่แล้วนะคะพร้อมที่สิอัปเดตให้ทุกคนนะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่มีเพิ่มเติมนะ ถ้ามีเพิ่มเติมเดี๋ยวฉบาลงให้ค่ะ ลงแบบต่อเนื่องลงแบบฉ่ำๆเลยนะคะเราติดตามกันนะคะ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะฉบาขอตัวลาคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ไปก่อนเด้อนะคะ ไว้เจอกันในคลิปหน้าค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ